คนอะไรรักจังแค่เพียงเจอ ภาพของเธอยังนึกมองที่ไรรู้สึกสบายใจ ถึงหรือไทยยิ่งนัก ทำบุญได้ไม่รู้นักน่ารักจนฉันชักฝันละเมอโอ้โอ้เจอภาพในหนังสือพิมพ์ ดวงตาก็โตโต สวยแก้มก็มีรอยบวม มองทีไรจะเต้นตุ้มตึกตักชอบตรงนี้รักเยี่ยม ดูยังไงก็น่ารักและพักพลิมเธอสวยลิ้มนางสาวไทย โอ้โอ้ ทำยังไงได้เจอหนอ คงไม่หลายสัปดาห์เธอมีชื่อว่าสุชาวดี ผมตระกูลมั่งมี และเรียนปีสี่อยู่ที่มอ อนาถเรา มองเงาในน้ำใสตามอ ผมจนสวรรค์ลำเลียงแค่เพียงเลาะเกาะบันได สว่าง เป็นความจริงที่นิรันดร์เรื่องชนชั้นนั่นแหละคนเราหนอ บุญธรรมชาติดีไม่ดีพอนึกท้อมาหลายวันโอ้ แอบฟังดูข้างเดียว คนจนสวรรค์ลำเอียงแค่เพียงเลาะเกาะบันไดสว่าง เป็นความจริงที่นิรันดร์เรื่องชนชั้นนั่นแหละคนเราหนอ คุณธรรมชาตินี้ไม่ดีพอหรือทอมาหลายวันโอ้โอ้ แอบฟันอยู่ข้างเดียวโอ้โอ้ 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 แอบฟันอยู่ข้างเดียว